วิเคราะห์ฟุตบอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม กับผมพีระพงษ์เฉินนะครับ ศึกฟุตบอลวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับในเวลาตีสามก็คืออันดับที่สองอย่างซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับกับอันดับที่ห้าอย่างสเปอร์นะครับ ก็ทั้งสองทีมฟอร์มดีทั้งคู่นะครับเกมล่าสุดซิตี้แพ้กับแมนยู สองหนึ่ง ส่วนสเปอร์เนี่ยแพ้อาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์นะครับความกดดันของทั้งสองทีมมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอันดับตารางคะแนนผมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟอร์มแล้วก็สถิติในการพบเจอกันสักนิดหนึ่งนะครับ ฟอร์มคู่นี้สิบเกมล่าสุดที่เจอกันสเปอร์ดูดีกว่าชนะห้าเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่ส่วนฟอร์มนะครับในการพบเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับ เป็นทางสเปอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าชนะสามแล้วก็แพ้ไปสอง สองเกมล่าสุดครับทั้งไปทั้งกลับสเปอร์ชนะหมดเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็สองประตูต่อสามนะครับในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนฟอร์มของซิตี้สองเกมล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้เซาท์แฮมป์ตันในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้กับแมนยูในเกมล่าสุดด้วยนะครับ เกมนี้ก็ เมืองเชสเตอร์เป็นสีแดงนะครับส่วนฟอร์มในบ้านของซิตี้สี่เกมล่าสุดก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีอยู่ว่าชนะมาถึงสามเกมนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยรวมห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ยังถือว่า เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ เกมล่าสุดที่ซิตี้ชนะนะครับต้องย้อนไปในเกมที่เจอกับเชลซีเกมนั้นซิตี้ชนะไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟอร์มห้าเกมโดยรวมล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมล่าสุดแพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ แล้วก็มีเกมเจอแอสตันวิลล่าแพ้แอสตันวิลล่าด้วยสองประตูต่อศูนย์นะครับ เกมที่ชนะ ในลีกมีชนะแค่คริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนของสเปอร์ห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับ พวกเขาชนะสามแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมถือว่าฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนยังดูดีมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ ในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้แล้วก็ในเรื่องของอันดับตารางคะแนนเนี่ยผมเช็คมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสเปอร์ นะครับผมอันดับที่ห้าแข่งสิบเก้าชนะสิบเสมอสามแพ้หกเกมรุกยิงไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดประตูส่วนเกมรับเสียไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดประตูบวกอยู่ยี่บวกอยู่สิบลูกนะครับไปอยู่สามสิบสามคะแนนตามหลังทางด้าน แมนยูเนี่ยอยู่ห้าคะแนนนะครับ ก็อยู่อันดับที่ห้าตอนนี้นะครับส่วนแมนยูเนี่ยฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลทีมอันดับที่สามมีอยู่สามสิบแปดเท่ากับแมนยูและแมนซิตี้มีอยู่สามสิบเก้าคะแนนนะครับสามคะแนนวันนี้สำคัญมากๆครับที่จะ ไล่อาร์เซนอลนะครับ ซิตี้ยิงไปทั้งหมดสี่สิบหกประตูซึ่งเป็นทีมที่ยิงได้มากที่สุดในลีกครับแต่ว่าเสียไปทั้งหมดสิบแปดประตูนะครับเสียมากกว่าอันดับที่สามอย่างนิวคาสเซิลแล้วก็อันดับที่หนึ่งอย่างอาร์เซนอลนะครับ รายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คอนเต้ยังใช้แผนเดิมนะครับก็คือสาม สี่ สามส่วนซิตี้จะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับ ดูทางฝั่งสเปอร์ก่อนนะผู้รักษาประตูครับโยริสนะครับแล้วก็กองหลังก็จะมีไดเออร์ โรเมโรนะครับ ส่วน แดนกลางผมจะมีโดตี้ฮอยเบิร์กเบนตันคูนะครับเบนตันคูเกมนี้ก็กลับมาได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีเปรสิตด้วยนะครับเปรสิตลูกเปิดก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ส่วนเกมรุกนะครับก็จะมีโซนฮึงมินนะครับแฮร์รี่เคนแล้วก็คูลูเซฟสกี้นะครับ ส่วนทางฝั่งซิตี้ครับวันนี้จะพักทางด้านฟิลโฟเดนกับ เบรโดซิวานะครับ ส่วนเกมรับเนี่ยก็จะมีอลิสันนะครับผมเฝ้าประตูนะครับแล้วก็มีอาคันจี้ยืนคู่กับเอเมริกลาป็อกนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาวันนี้ยังใช้ทางด้านจาคาเซโลยืนคู่กับวอลเกอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางก็จะมีโรดรีกุนโดกันแล้วก็เดอะบรอยเกมรุกก็จะมีริยาดมาเรสแจ็คเกริดแล้วก็เอลิงบราวฮาลันนะครับตอนนี้ฮาลันเองก็ยิงไม่ได้มาหลายๆนัดแล้วนะครับเกมนี้ต้องปลดล็อกตัวเองหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าเกมวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดมองถึงชัยชนะเนี่ยผมยังให้ซิตี้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามองถึงขาดเลยเนี่ย ผมว่ายากเพราะว่าเกมวันนี้เปิดมาซิตี้ชนะขาดถึงสองลูกนะครับ คือด้วยประสิทธิภาพของสเปอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ น้อยไปกว่าซิตี้นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมัน ย่อมมีผลที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับความกดดันอย่างที่ผมบอกไปนะว่าทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างกดดันนะครับในเรื่องของอันดับแล้วก็ในเรื่องของคะแนนนะครับซิตี้เองก็ต้องเรียกฟอร์มกลับคืนมานะครับส่วนสเปอร์เองนะก็ต้องเรียกความมั่นใจของทีมกลับคืนมาเช่นกันนะครับไม่งั้นเก้าอี้ของคอนเต้เนี่ยร้อนแน่ๆนะครับแล้วคอนเต้เองก็มีประเด็นกับผู้บริหารด้วยนะครับ ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมาแบบนี้นะครับผมยังมองว่ายังดูน่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็เกมรับเนี่ย ที่ผมเข้าไปเช็ค ล่าสุดนะผมผมได้เข้าไปดูในคลิปวิดีโอของช่องสโมสรด้วยนะครับก็จะมีทั้งสโตนแล้วก็ รูเบนดีอาร์นะครับที่ ซ้อมนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะพร้อมกลับมาช่วยทีมได้หรือยังนะครับแต่ถ้าดูจากคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยก็ดูจะแข็งแรงดีนะครับก็ต้องลุ้นนะว่าเกมวันนี้เนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับแต่ถ้ายึดจากตรงนี้นะครับ คือก็ ยังดูน่ากลัวทั้งคู่นะครับแล้วก็โอกาสก็ยังออกได้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผม rate ไปที่ซิตี้มากกว่านะครับ ในเรื่องของชัยชนะนะครับแต่ในเรื่องของแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาลูกครึ่งผมยังรองไปที่สเปอร์นะเชื่อว่าสเปอร์เนี่ยไม่น่าแพ้ขาดนะผมให้เต็มที่ สองหนึ่งนะครับซิตี้ชนะ สองหนึ่งนั้นแล้วก็ฟันธงที่สเปอร์นะครับ ในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่นี้นะครับสามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็จะผมจะเข้ามาโต้ตอบพูดคุยกันได้อย่างแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ผมขอทุกคนโชคดีผมสวัสดีครับ